คณะกรรมการเพิ่นจะจัดทางเองจัดเอง เพราะว่าพี่น้องไปทำบุญมันจะบ่ได้คำนึงถึงว่าซ่องสิเสีย
อธิษฐานแล้วเอาผ้าว่างบนพาน
จังซี่นะครับ ซ่องที่เสียซ่องที่หายหรือจับอยู่ยี่ มันก็ คือเห็นให้มันซ่องยังงามคือเก่านะครับ
ยืนพนมมือไว้
เป็นให้ซ่องยังงามพอร้อยคือเก่า ในฉะนั้นแล้วเพิ่นก็เลยวางแนวทางแนวนี้
ว่างคือเพิ่นเอ้ยว่างคือ
ครับสำหรับผ่าใจก็ขอ ไปก่อนนะครับเนาะ
ยืนพนมมือไว้
ขอไปก่อนมืออื่นจะเฮ็ดต่อ นะครับก็ขอประทานอภัย ยังอยู่อีก10กว่านาที11 12นาที
นิรุชันติ
นะครับก็ถึงเวลา ฉะนั้นแล้วก็ขอ ผาใจนี่ขอไปก่อนนะครับ ผาใจนี่ขอไปก่อนจะได้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ทางเจ้าภาพผาใจ ก็มีศรัทธาหลายนะครับเจ้าประกาศจะได้ก็ขอไว้ก่อนครับ มืออื่นเขามีโอกาสอีกมือนึงก็จะไม่เห็นเพราะว่ามันจะเข้าสู่ พิธีการก่อน
เรือ
กำหนดการเท่าจะเป็น19 นาฬิกา จะดำเนินการเลย เพราะว่าพระเดชพระคุณ ลังองค์ลังท่านนะครับเพิ่นก็เดินทางมาจาก
โทษหลวง
จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดยโสธร ลำบาก เอาไว้หันก็ได้ครับเอาไว้หันก็ได้
ว่างบนพาน
บ่เป็นหยังหรอกเอาไว้หันละ นะครับเพราะว่ามันลำบากย่ามเพิ่นสิกลับ จังสั้นในขณะนี้ก็ขอปิด ผ้าไตรไว้ก่อนเด้อครับเด้อเอาเป็นมืออื่น นะครับเป็นมืออื่นเพราะว่าเวลาอาจจะทำพิธีจวนจะถึงแล้ว ยังแค่7 8 9 นาทีนี่ครับ สำหรับจวนอภิธรรมก็เฝ้าแจ้งคณะกรรมการเพิ่นเด้อครับ
ยืนก็ได้นั่งก็ได้พนมมือทา
แจ้งคณะกรรมการเพิ่น แล้วเขาก็จะได้เอาปัจจัยใส่ซอง นะครับนำไป
อ้าวยืนพนมมือก็ได้
ให้ท่านอยู่บริเวณพระพิธี นะครับ อาจจะขณะนอก
อ้าวยืนพนมมือ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวิยธรรมิโนอุปปัชจิตวานิรุชันติเตสังรูปสโมสุโข
ขณะนี้ก็